เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ ติดตามสถานการณ์น้ำท่วมที่ราชธานีอโศกของวันที่ 1 ตุลาคม 2565 นะคะ ปริมาณน้ำตอนนี้ก็มีระดับสูงขึ้นสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องค่ะ หลังจากกินข้าวอะไรกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังเที่ยงพวกเราก็มาโฮมแหงกันเพื่อมาช่วยกันย้ายครัวขึ้นไปที่ชั้น 2 เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่ากระบวนการการย้ายครัวของมดน้อยๆชาวบ้านราชเป็นอย่างไรค่ะ ป่าคะวันนี้มีแผนการหรือว่าระบบจัดการยังไงถึงได้ย้ายกันวันนี้เลยคะ
ก็ จริงๆแล้วไม่ได้ตั้งใจจะย้ายวันนี้นะครับ วางแผนไว้ว่าจะเป็นวันพรุ่งนี้หรือมะรืนแต่ว่าท่านสมณะมาแจ้งว่าระดับน้ำมันใกล้เข้ามาแล้วต้องย้ายด่วนแล้วก็ประกาศมาปุ๊บก็เตรียมทีมย้ายกันเลยเพราะว่าเราวางแผนไว้ก่อนแล้วว่า จะให้อากักเขาอยู่ข้างล่างแล้วก็ผมกับอาซีดินจะขึ้นมาอยู่ข้างบน แล้วก็มาจัดวางว่าเราจะวางยังไงแต่ว่า มันจะวางยากหน่อยเพราะว่าตอนนี้เราทำอาคารใหม่ เตาต้องอยู่ข้างนอกแล้ว ถ้าอยู่ข้างในมันจะร้อนครับ ถ้าอยู่ข้างในจะร้อน
แปลว่าประสบการณ์ของปี 2562 นี่สอนอะไรบ้างคะเพื่อที่จะมาปรับปรุงในปีนี้ค่ะ
คิดว่าเป็นการจัดของมากกว่านะครับหมายถึงว่าเอาอะไรขึ้นมาแล้วจะวางตรงไหนเนี่ยวางแผนไว้ละว่าจะวางแบบไหนที่ล้างตรงไหนตรงไหนจะเป็นเก็บของแห้งตรงไหนจะเป็นที่สำหรับเตรียมของนะครับเป็นผักสด แล้วก็โต๊ะอาหารสมณะโต๊ะอาหาร ของชาวชุมชนอย่างเงี้ยครับคือ เหลือแต่ชั้นขึ้นมาเราก็จัดเข้าชั้นแล้วก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
แล้วการขนย้ายมีความยากลำบากไหมคะเห็นว่ามีแต่สวทั้งนั้นเลย
แต่ว่าท่านสมณะวางแผนไว้ให้ค่อนข้างที่จะดีมากเพราะว่า ให้กลุ่มผู้สูงอายุและก็ผู้หญิงเนี่ยขนของเบาขึ้นมาก่อน นะครับของหนักถึงเป็นทีมที่มาจากอาทิวเมฆนะครับที่มาจาก ปฐมโศกนะครับ
อ๋อแบ่งสัดส่วนไว้ก่อน
ใช่ครับแบ่งท่านประกาศมาเลยนะครับบอกว่าขอแรงนะครับคนที่มีแรงน้อยช่วยขนของเบาขึ้นมาก่อน ก็เลยลำเลียงกันขึ้นมาถึงกองไว้อย่างนี้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวชั้นวางจะตามมานะครับ
ค่ะสำหรับจิตใจของคุณป่าล่ะคะมันมีการย้ายไปย้ายมาย้ายไปย้ายมาเนี่ยปรับจิตปรับใจยังไงทันกับสถานการณ์ได้ยังไงคะ
ก็ยังดีครับยังดีอยู่ก็ยัง รู้สึกสนุกมากกว่านะครับว่า มันเหมือนการได้จะปรับเปลี่ยนตลอดนะครับพร้อมที่จะเปลี่ยนตลอดอยู่เหมือนกัน พอรอฟังคำสั่งอย่างเดียวว่า ส่วนกลางจะให้ทำอะไร พร้อมที่จะปรับเปลี่ยนตลอดทางครัวก็พร้อมตลอดอยู่แล้ว นะครับช่วงที่ผ่านมาก็คุยกันตลอดว่าวันไหนวันไหนวันไหนเราก็เตรียมตัวตลอด
แล้วเรื่องวัตถุดิบตอนนี้เป็นยังไงคะยังมีขาดแคลนหรือว่ายังพอมีได้อยู่คะ
วัตถุดิบตอนนี้ล้นนะครับล้น
อ๋อล้น
ครับวัตถุดิบตอนนี้ล้นต้องได้ทยอยเอาออกไปแจกนะครับต้องเอาออกไปแจกอย่างเช่นกล้วยแล้วก็ มะละกออย่างเงี้ยตอนนี้เริ่มทยอยเอาไปแจกนะครับ แล้วก็เห็ดบางส่วนเราก็ไปที่อุทยานเพื่อที่จะไปทำอาหารเป็นงานเจนะครับ
มีคนถามบ่อยนะคะ บอกว่าคนบ้านลาดเนี่ยน้ำท่วมก็เยอะหรือว่าที่สุดเหมือนกับว่าที่สุดของคนอุบลแล้วทำไมเรายังอยู่ได้
ผมว่ามันอยู่ที่ ใจมากกว่านะครับ สำหรับผมเองเนี่ย รู้สึกว่ามันเป็นชีวิตปกติ เอาไว้ตอน อันนี้คือผมนะ ผมว่าถ้าไม่ท่วมอ่ะคนวารินอ่ะ หมายถึงบ้านลาดเนี่ยถ้าไม่ท่วมน่าจะเป็นปีที่ไม่ปกติ <laughs> ถ้าน้ำท่วมนี่เป็นปกติของชีวิต แล้วก็การเป็นอยู่ก็อยู่ดีนะครับผมรู้สึกว่าอยู่ดี หมายถึงว่า ทุกคนก็รู้สึกไม่หวั่นไหวอะไรนะ พร้อมที่จะทำงานแล้วก็พร้อมที่จะปรับจะเปลี่ยนให้ทำอะไรก็พร้อมที่จะร่วมมือกัน
ค่ะ
<laughs> อย่างดีเลยครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ครับผม
ก็ถือว่านะคะความเป็นปกติความรู้กับความจริงที่พวกเราได้มีประสบการณ์จากน้ำท่วมหลาย ๆ ปีที่ผ่านมาค่ะ ก็ทำให้พวกเราได้เรียนรู้ได้มีวิถีชีวิต แม้ช่วงน้ำหลากหรือว่าช่วงน้ำไม่มีเราก็มีวิถีชีวิตเหมือนเดิมค่ะ ถือศีลห้าละอบายมุขรับประทานอาหารมังสวิรัติเป็นผู้ที่ศึกษาธรรมะอยู่ตลอดเวลา แล้วก็ปฏิบัติธรรมอยู่กับเวทนาต่างๆ ที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นอุทกภัยหรือภัยต่างๆ พวกเราก็สามารถรับมือกันได้อย่างมีเขาเรียกว่าอย่างมีสติ อย่างมีธรรมวิจัย ตามคำสอนของพ่อครูสมณะโพธิรักษ์ค่ะ
ลงต่ำ แทรกซึมซับไป มีสิ่งใดกันขวาง ก็หาทางไปสุดกำลัง